สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และพี่น้องสู่คนพี่น้องในประเทศและต่างประเทศพี่น้องหาเธอไปเลยครับ
ไปใช้น้อมาเนี่ย
จะน้อยตีตี
คือเป็นใหม่ยาวๆเนาะ
หากินแผนสูงกับมือนะครับผม
<laughs>
ผมจะพาไปไต่กินนู่นครับนี่ไม่ผมเห็นไหมครับผมนี่นี่เห็นไหม
อื
นี่
ม ยาวจักเม็ดแล้วนี่
โบชักแต่ว่าหูจักว่าเง่าแห้งแหละ
<laughs>
ไม่ไม่ต้อยไม่สาวคักๆเลยนี่ครับผมเห็นไหมครับ นี่
อ
นี
ื
่
ม
เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะแกล้งเลยครับผมนี่ไม่ได้ผูกติดได้ครับ นี่ แบบมันจะไม่ได้แกล้งได้เห็นไหมครับ
ทีเด็ด
นี่แบบนี่แบบก็แบบแบบดั้งเดิมคือตัวนี้ครับ นี่ครับผม แต่ดั้งดั้งเดิมมันจะผูกติดนี่ครับเป็นว่า นี่ อันนี้รุ่นใหม่
มันแกว่งบ่ได้
แมน
อันนี้รุ่นใหม่
นี่รุ่นใหม่ที่นี่ครับผม
มาใหม่ ไปพอกันอยู่หมายเนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปไปกันครับผมหาแต่กินนู่นครับมือนี่ ไป ครับผมหอนไม้นะครับนี่ นี่ครับผมนี่เห็นปะ นี่ตัวนี้มันจะเอียงเลยนะครับเด้อไม่ตัวกินนู่นผม นะฮะเรียบร้อยครับผมผม
โลดลงโลดบ่
เรียบร้อยแล้วนี่ดิ ครับผมตัวนึง นี่เห็นไหมครับผมนี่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  ครับ เรียบร้อยครับผม
นี่ข้างล่างตัวนึงนี่นี่
นี่ เอ๊ะ
นี่นี่ตัวนึงข้างล่าง
มันป้อมขึ้นครับผม โอ้ยอยู่ตามเขาก็จับเลยไปยังนี่นี่เห็นไหมครับผมนี่
อืม
ตัวน้ำตำนี่ นะครับ
อื
อืม
ม
กินแต่ปลาแล้วก็เปิดได้ครับผมหากินสัตว์ปีกนะครับ นี่ครับผมตัวนึง พ่วงบินขึ้น โอ้ย โอ้ก็บลงเหรอ
เอาลง เดียว
เอา ไม่ไม่จนที่ขาดยังบ่ลง <laughs> เบิ่ง เอ้า เอ้าขาดแล้วมันใบใหม่เลย นี่ เห็นปะ นี่
อืม <laughs> จับดีเนาะ
<laughs>
<laughs>
อ้าว อืม นี่ครับผมตัวหนึ่ง เห็นไหมไม่ไหมเลยเห็นไหม
บางโตก็บ่อันขึ้นสูงเนาะ
นี่ แมนหัวก็ออกมาครับเห็นไหมอืมเบิ้ง ขีดินยังติดหัวอยู่
กินโน่นหยังเขาเอิ้น
จีนุ่นแดงครับผม จีนุ่นแดงหน่อยนะครับเด้อ นี่ครับ ไปเจียว หากินนี่ทีละครับผมกินน้ำบานเฮ้า บานน้ำซอง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อ อู้ยต้นนี่ แบบไหน นี่
บินก็มี
นี่ บ่ได้คือบ่ได้แล้วล่ะ นี่เด้อ
ไม้ยาวได้เปรียบเนาะปะ อืม
ครับผมเห็นมาเนาะเนี่ยเนาะครับ เห็นว่า
สู้
สารจีเรียนเบียมครับผม โอ้คนบินขึ้น เนี่ยอยู่ใกล้กัน
มันไกลกันเนาะ อืม
เรียบร้อย นี่ครับผมอยู่ต่ำๆก็มีนี่เห็นไหมหาไปที่สูง นะครับ อืมไม่กินโกนลำดวนนะครับเด้อนี่ต้นลำดวน
นี่ก็ไม่มีกัน
จับเอาไปตำห้องไปจับเอานี่ครับผม นี่เห็นไหมเอ้า เอ้า เห็นไหม ตกมาแต่หัวเว้นนะครับเด้อแต่อีนู่นนี่เด็กๆเพิ่นลงเลยครับไปหยอกหัวเว้นเห็นไหม
อื้อหือ
ครับ เนาะมันก็ขึ้น
ผุนอยู่ในตัวหนึ่ง
หัวเป็นมุนๆอยู่
ผุนผุนผุน
หัวมุนมุนกิน เออเดี๋ยวค่อยเอา ไม่ครับค่อยเอา ช่วงหัวค่ำมันบินขึ้นครับผม ยังยังเล็กมาพอก็ลง ข้อดีของมันตัวนี้ดีดีนะครับผมนี่เห็นแนวนี่
มันงอกหนางอกหลังได้
มันเอียงเลยครับผมเห็นไหม นี่ครับ ระบบ นี่ครับผมก็เห็นแนวนี่ระบบทำงานมันยังอยู่ตามมันทำงานสั้นนี่สิครับผมนี่ นี่ย่ามอยู่สูง มันขึ้นนี่สิครับนี่มันเอียงเลยครับเด้อนี่ เห็นแบบไหมครับผม <laughs> ไม่ใจกิน นี่ ครับอยู่ตามเขากระจ้องเอาครับผม มาครับ นี่โกลำดวนอย่างเดียวเลยครับที่นุ่นนี่มันมากิน
ในต้น ต้นบน อื้อหือ
ครับผมสองตัวเลย สองสองเลยตัวนี้
อื้อหือ
นี่ครับผมอยู่ตามเขาก็จับเอาคือว่านะครับ นี่นกก็ขึ้นมาไม่ไหมตัวนี้ยางลบหน้าลบหลังนะครับผมนี่ต้นเก้านี่ละ นี่เห็นครับ เห็นปะ อืม ได้ละ
ใช่ล่ะตัวน้อง
เอ้า
นี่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 
อืมดีตัวนี้
เสียงของเสียกะลี
นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ อืมนี่ครับผลงานเนาะ
อืม
นี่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 สองตัวนี่เห็นไหม
อืม
ปวดข้อมั้งล่ะครับผม นี่ ตัวนึง เรียบร้อย เอ็ดสองเลย
ผลงาน เอามาส่งในผลงาน
โอ้ยตัวนึงข้างในมันมา นี่ครับผมตัวหนึ่ง หนึ่งตัวคืออยู่สูงนะครับเด้อ กิน ใบลำดวนอย่างเดียวเห็นไหม หมุนมาไม่ไหม้เลยเห็นไหมนี่ คนตัวหนึ่ง นี่นี่นี่
อืม
เรียบร้อย
อันนี้ฟ้าทั้งทึ่งขึ้นไปตัวหนึ่ง
อืม
นั่นทึ่งขึ้นไปตัวหนึ่ง นั่นนั่นน่ะ นี่
โอ้ของของ ของนั่นลูกแมวโอ้ย นั่นลูกแมวด้วย เรียบร้อย อืม ตัวไม่ตัวนี้
สามตัวเนี่ยตัวหนึ่ง
ตัวสอง นี่ครับ เป็นตัวมั่งหันนี่ สามตัว ต่อยได้สองตกตัวหนึ่งนี่ครับ
ครบ
<laughs> นี่ครับผมบินมาไม่เลยนี่นี่นี่เป็นหลีจังสิ นี่ โอ้ ครับ
นี่จะปลาตัวหนึ่ง
นี่นี่ตัวนึงนี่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 เห็นไหมนี่นี่นี่เป็นหลีอยู่นี่เห็นไหมนี่พ่วมกินนี่ครับเห็นไหม นั่น
นี่ตัวหนึ่งนี่นี่
เฮ้ยเออ
นี่
ปึ๊บปึ๊บเออ เออ สามตัวเลยครับ
อืมได้หลายเลยตัวนี้
อ๋อ อืม ไปแก้วนี่ครับผม ตำใส่มุมมองหน่อยนะครับเนาะ แสบครับผม บินมาอีกแล้วนี่
มันเอาเนาะ
อืมมันเอามือนี่ครับผม อืม เหลี่ยมยุบๆเลยปีกมัน นู่นแดงหน่อย เออดีใช่ไหม นี่นี่ครับเห็นไหม นี่ อ้าว
บ่ลง
เรียบร้อย
ตัวนึงเข้า
นี่ ไม่ต้องก่อนนี่นี่
อ่าลงแล้ว
นี่ อ่าต้อง อืมใช่ล่ะ โอ้ โอ้โอ้ปวดปวดข้อ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาถุงออกด้วยนี่ เปลี่ยนถุงครับ มันหนัก มันโยนแห้งนี่ครับ นี่ถุงแรกครับผมหักไว้ นี่ครับผมผลงานเฮ้าขึ้นนี่ครับ นี่
อืม
อันนี้ถุงแรกเฮ้า นี่ครับ ถุงแรกอันนี้ถุงสอง ถุงสองอะไรเนี่ยครับผมนี่ พอได้อยากกินนะครับเนาะ อันนี้ของมือกล่องครับผม
โอ้ย
นี่มือกล่องกับมาเนื้อกันนะครับผมนี่มันต้อยตำตำ
หมานี่ตัวนี้
มันก็ตาดีกันนะครับ แต่ว่าปวดที่ข้อแห้งนะครับเด้อ <laughs> แต่ว่าก็คุ้มครับผม คุ้มเด้หาอยากให้กินครับตำไส้ม่วงหน่อยนะครับเนาะมันยังหอม ม่วงหน่อยหรือม่วงยังออกม่วงก็สอบอกขึ้นมาม่วงยังดอก ยังหอม นะครับ บรรยากาศแต่กินนู่นกับประมาณนะครับผมขึ้นเนี่ยครับเนาะหาอยากหากินเพราะอยากได้กินครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเดี๋ยวน้ำคลิปมันจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถามว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันไหมครับ
พบกันใหม่จ้ะ ชุดยอด <laughs> หมาน
<laughs> อืมเทือแรกเลยครับผมเทือแรกของปีครับผมไต่กินนู่นมือนี้ยุดครับผมเคยมาไต่กินนู่นครับ